โยคะอยู
ใช่ค่ะ
่ค่ะ ออกบ่อยขนาดไหนคะ
ก็พยายามออกอะค่ะช่วงนี้ก็พยายามออกให้บ่อยอะนะคะแต่ว่าก็เป็นช่วงที่ยังยุ่งมากๆอยู่อะค่ะ
ค่ะ
เตรียม
มีโหน
ค่ะ
ตัวไปทำอะไรไหมคะตอนนี้
เตรียมตัวทำอะไร
ฟิตหุ่นไปทำอะไรไหมคะ
ฟิตหุ่น
ฟิตหุ่นอะไรอย่างงี้
มางานนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ฟิตหุ่นมางานนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีบ้างจริงๆแล้วเมื่อก่อนริต้าจะเล่นโยคะบ่อยกว่านี้ค่ะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่แบบยุ่งอะค่ะแล้วก็ พยายามที่จะออกให้แบบอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โยคะเป็นอะไรที่ริต้าแบบชอบมากที่สุดเพราะแบบได้สมาธิค่ะ
มีโหนผ้าด้วย advance ขึ้นไปอีกใช่ไหมคะพี่ริต้า
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆริต้าเล่นหมดเลยอะค่ะเล่นทุกอย่างเลยก็อย่างห่วงก็เล่นผ้าก็เล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จะมีถ่ายแบบอะไรตามมาให้เห็นกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ถ่ายแบบ
ใช
ใจอ่อน
ยัง
ให้
่
ไม่มีค่ะยังไม่
หนุ่มๆ
<chuckles>
มีก็เดี๋ยวมีแล้วบอกเนาะยังไม่มีค่ะ
เออ
ใจอ่อนบ้างไหมคะเพราะหนุ่มๆก็แบบค่อนข้างเชียร์เพราะเราเล่นโยคะบ่อยอยากให้เราถ่าย่แบบ
ใช
เซ็ก
มีค่ะก็มีติดต่อมาเรื่อยๆเลยค่ะ
เซ็กซี่
ทำไมถึงยังไม่ตัดสินใจสักทีคะพี่
ค่ะ เดี๋ยวอาจจะมีบ้างแต่ยังไม่ได้คิดตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม
แบบนี้ก็ต้องรอไปก่อนใช่ไหมคะสำหรับคุณหนุ่มที่อยากจะเห็น
ใช่ รอไปก่อนค่ะปีนี้ยังไม่มีค่ะ
ถ้า
ค่ะ
พี่ขันห่วงหรือเปล่าคะพี่
จะตัดสินใจ
<chuckles> พี่ขันห่วงหรือเปล่าแบบไม่อยากให้เออ
คะ อ๋อก็ไม่นะคะ ยังก็แค่ยังไม่มีเฉยๆค่ะค่ะ
ถ้าจะมีที่
เห็นว่า
ค่ะ
ต้องแบบปรึกษาไหมคะว่า limit ขนาดไหนอะไรยังไง
limit ขนาดไหนเหรอคะยังไม่ได้คิดเลยจริงๆค่ะจริงๆเราก็ยังไม่ได้คิดอะค่ะ
อืม
ค่ะก็อาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปีนี้คงไม่มีค่ะ
เห็นว่าเพิ่งครบรอบ5ปีไปได้ฉลองอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ก็มีฉลองค่ะก็
ค่ะ
กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ของขวัญพิเศษให้
ค่ะ
มี moment sweet อะไรไหม
กัน
ไม่มีเลยค่ะแปลกมากปีนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยใช่ก็
อืม
ทานข้าวอย่างเดียวใช่ค่ะทั้งคู่เลย
เรามีน้อยใจไหมคะเราไม่ได้ของขวัญครบรอบ5 ปี
อุ๊ยไม่น้อยใจเลยจริงๆเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วอะค่ะ
แล้วทาง
อืม
ค่ะ
เขาแบบว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ไม่นะคะก็ไม่เหมือนแบบไม่ได้ต้องการอะไรอะค่ะก็ทานข้าวปกติเฉย
มี moment แบบคุยเรื่องอนาคตของสองเราหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ๆยังไม่มีคุยเรื่องอนาคตเลยค่ะก็ อีกสักพักหนึ่งอะค่ะขอทำงานก่อน
ตอนนี้คุณริต้ามีเวลาเจอกันบ้างไหมคะ
น้อยมากเลยค่ะก็ยุ่งแต่ว่าเดี๋ยวจะได้ไปต่างประเทศด้วยกันค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้
ไปไหน
ไปเดนมาร์กค่ะก็เป็นวันเกิดของคุณพ่อค่ะก็เลยจะเดินทางไปด้วยกันค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้พี่ขัน
ประมาณเดือน
แต่ก่อนหน้านี้พี่ขันยังเคยบอกว่าอีก2 ปีแบบคิดเรื่องแต่งอะไรอย่างเงี้ยเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อีกประมาณนั้นน่ะค่ะแต่ว่าขอทำงานอีกสัก2ปีค่ะ
อืม
ครั้งนี้ไป
ค่ะ
แล้วทริปเดนมาร์กครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง วางแผนอะไรไว้บ้างไหม
ค่ะก็มีวางแผนไว้บ้างค่ะว่าก็จะไปเยี่ยมคุณพ่อค่ะ
เหมือนไปทุกๆปีใช่ไหมคะที่
ไปเมื่อไหร่คะพี่
ใช่ไปทุกปีค่ะ
เคยไป
เห็นว่าคุณพ่อก็ปลื้ม
ค่ะ
ไปช่วงไหน
ด้วย
อะไรนะคะ
คุณพ่อปลื้มพี่หา
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนน่ารักใครๆอยู่ใกล้ๆเขาก็ จะชอบเขาค่ะ ค่ะ
แล้วจะให้ถือพี่ขันไปคุยในตัวเลยไหม
โอ๊ยยังค่ะ
<chuckles>
แต่เขาเจอกันบ่อยแล้วค่ะเขาเจอกันทุกปีเลยค่ะ
คุณพ่อมีถามเรื่องอนาคตบ้างไหมคะพี่อย่างครอบครัวแต่ละฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็มีถามค่ะ
เออ
ก็มีถาม
ว่ายังไงบ้างแล้วพี่ริต้าตอบคุณพ่อว่ายังไง
ก็บอกว่ายังไม่พร้อมเลยค่ะก็
อืม
คือแบบเรารู้สึกว่าต่างคนยังต่างยุ่งอยู่เลยเราก็อยากที่จะทำงานให้เต็มที่ก่อนแล้วก็ เราค่อยมาคิดเรื่องนี้อะค่ะ
แสดงว่าคุณพ่อก็อยากให้เราเป็นฝั่งเป็นฝาบ้างแล้วที่เขาถาม
ใช่ ไม่นะเขาก็เข้าใจเรานะคะว่าแบบบางทีแต่ว่ามันอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละคนนะคะก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรีบค่ะค่ะ
อย่างพี่ริต้าเองห่วงความโสดอยู่บ้างไหมคะ
หวงความโสดเหรอคะ
ห่วงเออ
ไม่ได้คิดคงไม่มั้งคะเพราะว่าตอนนี้ก็เราก็คบกันมานานแล้วเนาะ
อื ม ยังต้องปรับตัวยังมีอะไรที่แบบ ต้องปรับกันอยู่บ้างไหมคะ
ต้องปรับกันอยู่แต่ว่าก็ต้องมีอยู่เรื่อยๆนะคะก็ต้องมีอยู่เรื่อยๆแบบ มันคนเราก็เนาะมาจากต่างมุมมองก็ต้องมีที่เราจะต้องจูนกันบ้างแล้วก็พยายามปรับเข้าหากันเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างพี่ลิต้ามีเวลาทำยังไงล่ะเวลา
มีงอนกันเออ
อืมเวลาไม่มีเหรอคะ ก็เนี้ยค่ะก็ make it up บ้างก็คือแบบจัดทริปไปไหนด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปนานไหมคะ plan ไว้
ไปนานไหมไปประมาณ10วันค่ะ
เมื่อไหร่คะพี่เดือน
เนี่ยค่ะวันที่6เนี้ยค่ะใช่
มิถุนาเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เห็น
ค่ะพี่ริต้าล่าสุดก็เห็นว่าอัพรูปอุ้มลูก
ค่ะ อ๋อใช่
พี่แอฟอุ้มน้องพี่
เมื่อวานนี้เองค่ะ
ค่ะยังไงคะ
ก็เมื่อวานนี้อะค่ะก็ไป ช่วยงานของเพื่อนนะคะเป็นงาน ช่วยเนปาลน่ะค่ะแล้วก็แอฟเขาก็เอาลูกมาพอดีเลยก็เลยได้อุ้มหลานแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม
หลายๆคนจะมองว่าอยากจะมีหลานเร็วๆ
ค่ะ
เออ
หรือเปล่าของ
โอ๊ย
มีคนแซวอะไรอย่างงี้บ้างไหม
พี่ขัน
อ๋อค่ะมีคนแซวค่ะว่าแบบเออมีเป็นของตัวเองบ้างสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คะ
เออ
เราก็เออเดี๋ยวก่อนนะยังไม่พร้อมเลยอุ้มยังจะไม่ค่อยจะเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ริต้าชอบเด็กไหมคะชอบ
ใช่ ชอบค่ะเวลาเราดูแล้วเรามีความสุขอะค่ะเหมือนแบบ น่ารักอะค่ะดูแล้วจะ รู้สึกดีอะค่ะค่ะ
แต่ยังไม่พอ
อันนี้ก็ต้องรอแบบ
ใช
แต่งงานก่อนแล้วถึงจะอย่างนี้เนาะ
่ ใช่ก็ค่อยๆค่ะค่อยๆไม่รีบร้อนค่ะ
plan ไว้ไหมคะว่าอีกกี่ปีดีที่จะแบบว่า
ใช่ น่าจะนั้นน่ะค่ะ3ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็
ไม่รู้จะ
ลุ้นกันไป
มีได้หรือเปล่า
ตอนนี้ก็ให้คนเชียร์ไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะให้คนเชียร์ไปก่อนนะคะ ฝึกอุ้มก่อนแอฟบอกว่าฝึกอุ้มไปก่อนนะ
เออ <laughs>
เออ
พอตัวเอง มีจะได้ถนัดอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาน่ารักมากค่ะ
อืม เหมือนดาราหลายๆคนแบบค่อนข้างจะมีลูกยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ริต้ากังวลเรื่องนี้บ้างไหมเรื่อง
ค่ะ ค่ะ กังวลมากค่ะริต้านี่ตั้งแต่ริต้าผ่าคราวที่แล้วนี่หมอบอกว่ายากมากๆค่ะใช่ก็ต้องดูก็ต้องแต่เดี๋ยวนี้คุณหมอเก่งมากค่ะเขาก็มีวิธีของเขาค่ะ
อ่า อ๋อ
เรียกได้ว่าเราก็เตรียมพึ่งวิวัฒนาการของหมอด้วยใช่ไหมคะ
ของริต้านี่ต้องพึ่ง100%เลยค่ะใช่เพราะว่าริต้าตอนคราวที่แล้วที่ริต้าผ่าตัดไปอะค่ะ
อืม